เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันพุธที่ 18 มิถุนายน 2568 ครับ ท่านผู้ชมหลายท่านก็คงจะรู้สึกอึดอัดใจ ในเรื่องกรณีท่าทีของรัฐบาลไทย ต่อรัฐบาลเขมร ในขณะที่รัฐบาลไทย พร่ำแต่คำว่าจะเอาน้ำเย็นเข้าลูบหลังมัน รัฐบาลเขมรก็เอาฝ่าตีนลูบหน้ารัฐบาลไทย ต่างฝ่ายต่างผลัดกันลูบ ทำให้ประเทศชาติเสื่อมเสียเกียรติภูมิอย่างย่อยยับ เพราะมีผู้นำและคณะรัฐบาลที่ไม่เป็นโลเป็นพาย พวกเราทุกคนก็จะประสบกับภาวะยากลำบากมากยิ่งขึ้น เรื่องกรณีอย่างนี้ผมก็มองเห็นว่าไทยใหม่จำนวนมากเนี่ยเสื่อมถอยต่อความรู้สึกภาคภูมิใจในชาติ ความหยิ่ง ความรัก ความซาบซึ้งต่อความเสียสละของบรรพบุรุษไทยที่ท่านได้รักษาแผ่นดินนี้ด้วยเลือด ด้วยเนื้อ ด้วยชีวิต ด้วยความทุกข์ยาก เพื่อให้พวกเราเนี่ยมีความสุขอยู่ในทุกวันนี้ แต่ก็มีไอ้คนชั่วๆ เช่นไอ้ก๊กไอ้กังฉิน พ่อแม่ลูกหลานเหลนโหลนเขยสะใภ้อะไรของมันนั่นน่ะ ช่วยกันทำลายประเทศชาติบ้านเมืองในทุกวิถีทาง สร้างความเสียหายย่อยยับนับเป็นล้านล้านจากโครงการทุจริตเชิงนโยบาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจำนำข้าว เรื่องรถยนต์คันแรก เรื่องแท็บเล็ต เรื่องการให้พม่ากู้ ADB 4,000 ล้าน และเรื่องอื่นๆอีกมากมาย ก็มาจากตระกูลสารเลว ก็คือตระกูลกังฉินของไทยตระกูลเดียว ก็เหมือนกับเขมร ก็คือตระกูลหุ่น ดังนั้นไอ้สองตระกูลเนี่ยระหว่างกังฉินไทยกับกังฉินเขมร ก็คบหากันถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ในขณะที่ก็เอาประเทศชาติบ้านเมืองไปเร่ขายเพื่อผลประโยชน์ของพวกมัน เห็นแล้วก็น่ารันทดใจ ในขณะเดียวกันเมื่อศึกษาความเสียสละของประเทศต่างๆของบรรพบุรุษของเขา เราจะเห็นว่าในหลายๆสงคราม มีผู้คนที่เป็นวีรบุรุษวีรสตรีมากมาย แม้แต่สัตว์สงครามก็สามารถช่วยเหลือกู้บ้านกู้เมือง ของไทยเราสัตว์สงครามที่มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี มีศักดินาสูง ก็คือช้าง ช้างป่ามีลักษณะนามว่าตัว ช้างที่นำมาใช้งาน มีลักษณะนามว่าเชือก ส่วนช้างที่นำมาใช้ ในราชการใดๆ มี ลักษณะนามว่าช้าง ถึงขนาดได้รับศักดินาเป็นถึงเจ้าพระยาก็มีอยู่หลาย ช้างด้วยกัน เช่นเจ้าพระยาฉัตรทัน เจ้าพระยาชัยยานุภาพ เจ้าพระยาปราบไตรจักรเป็นต้น นั่นก็คือแม้แต่ สัตว์ เดรัจฉาน ก็มีส่วนในการก่อร่างสร้างประเทศของเราให้มั่นคงอยู่ในทุกวันนี้ นอกจากช้าง ก็จะมีม้า มีลา มีล่อ ลากับล่อเนี่ย เรียกว่าเป็นสัตว์ต่าง ต่างหมายถึงว่าบรรทุกของ ส่วนม้า ก็ใช้ในการรบด้วย ใช้ในการขนส่งด้วย และก็ยังมีสุนัข และก็สัตว์ประเภทอื่น อังกฤษใช้แมว ในการทำสงคราม ชื่อทอมัส ทอมัสช่วยเหลือกองทัพเรืออังกฤษ โดยการจับหนูในเรือรบอังกฤษ สามารถจะจับหนูฆ่าหนูตายเป็นร้อยตัวทีเดียวที่แอบขึ้นไปในเรือ สร้างความเสียหายให้กับเสบียงที่ใช้กับลูกเรือ อเมริกา ใช้สุนัขหลายกรณีด้วยกันที่เป็น วีรสุนัขก็มีหลายตัว เช่นสตาบี้ สตาบี้น่ะใช้ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ทำหน้าที่ในการตรวจจับแก๊สพิษของฝ่ายมหาอำนาจกลาง ไม่มีเครื่องจักรใดที่สามารถจะตรวจจับแก๊สพิษในระยะไกลได้ดีเท่ากับสุนัข ในขณะที่มนุษย์ยังไม่รู้สึก สุนัข จะเริ่มสัมผัสกับแก๊สพิษที่ลอยมาแม้จะจางขนาดไหนก็ตาม ซับบี้ได้รับการฝึกมาให้แจ้งภัย พอเขาได้กลิ่นแก๊สพิษเขาจะเห่า แล้ว เวรยามก็จะสั่นกระดิ่ง ให้ทุกคนเนี่ยสวมหน้ากากป้องกันแก๊สพิษ ดังนั้นจึงมีเวลาเพียงพอสำหรับกำลังพลทั้งหลาย ที่สามารถนำหน้ากากมาสวมได้ทันก่อนที่แก๊สพิษจำนวนมากที่จะเกิดอันตรายเนี่ยมันจะลอยมาถึงนั่นคือคำเตือนของสตาบี้ และยังมีสัตว์สงครามอีกมากมาย วันนี้ในขณะที่ผมทุเรศทุรังกับไอ้อ้วน และก็ไอ้ท่าทีเอานิ้วเย็นเข้าลูบหลัง เขมรในขณะที่เขมรเอาฝ่าตีนลูบหน้ารัฐบาลไทย ผมก็ชื่นชมสัตว์สงคราม มากมายทีเดียวอยากจะแนะนำให้ท่านรู้จักกับเชอเอมี่ เชอเอมี่เนี่ย เป็นนกพิราบสื่อสาร ใช้ในการสงครามมาตั้งแต่ยุคสงครามกลางเมืองในสหรัฐอเมริกา แต่เฌอเอมี่เขามีชีวิตอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ในปี 1917 อเมริกาเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ส่งกำลังพลไปสู้รบในยุโรปแม้ขณะนั้นกองทัพอเมริกาจะเล็กมากแต่เขาก็ระดมพล และได้จำนวนทยอยส่งไปยุโรปเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนมีจำนวนถึงล้านคน นอกจากนี้เขาส่งนกพิราบสื่อสารเข้าไปในสมรภูมิด้วยเป็นจำนวน 7,000 ตัว ทำหน้าที่ในการติดต่อส่งข่าวสารต่างๆ แล้วก็นกพิราบสื่อสารก็เป็นอัตราการจัดยุทโธปกรณ์ประจำหน่วยระดับกองพัน ในปลายสงคราม ในปี 1918 เดือน กันยายน 1918 ช่วงนั้นเยอรมันกำลังเริ่มล่าถอย กองพลฐานราบที่ 77 ทำหน้าที่รุกเข้าไปประชิดพรมแดนเยอรมัน มีอยู่กองพันหนึ่ง ผู้นำเขา ก็คือชาล วิทนี ชาวิทนี เป็นผู้บังคับพันที่ จบมหาวิทยาลัย เรียนทางด้านนิติศาสตร์ เขาทำหน้าที่ควบคุมกำลังพลจำนวนประมาณ 665 คน บุกเข้าไปจากเขตฝรั่งเศสเข้าสู่ป่าอากานัส การเดินทางของเขาเนี่ย ไปพร้อมกับกองพันต่างๆที่มีหน้าที่ระวังปีกขวาและปีกซ้ายแต่เนื่องจากว่า เยอรมันนั้น ทำการต่อต้านการรุกรานอย่างสุดความสามารถเพราะว่าเลยจากป่าอัลกาเนสนี่ก็เข้าสู่พรมแดนเยอรมันแล้ว ดังนั้นกองพันที่ระวังปีกขวาปีกซ้าย ของวิทนี ถูกตีโต้ถอยกลับไป แต่วิทนีเดินหน้าตลอด เขานำกำลังพลของเขาเนี่ยรุกเข้าไปในเขตติดกับพรมแดนเยอรมัน ในป่าที่มีชื่อว่าอาร์กเนส ปรากฏว่าเนื่องจากเขาล้ำหน้าหน่วยต่างๆไปมาก ที่ตั้งของเขาเนี่ย ไม่ปรากฏอยู่ในแผนที่ของส่วนหลัง ส่วนหลังก็เพียงแต่ว่าคาดคะเนว่าเขาจะอยู่ที่จุดนั้นจุดนี้เพราะขาดการติดต่อกันเนื่องจากสายโทรศัพท์สนามถูกทำลายหมด วิทนีพยายามส่งพลนำสาร ออกไปติดต่อกองบัญชาการ เป็นจำนวนนับสิบคน ก็ถูกเยอรมันที่โอบล้อมเข้ามาฆ่าตายทั้งหมด ฝ่าย กรมทหารปืนใหญ่ที่ทำหน้าที่สนับสนุนก็เดาสุ่มจากแผนที่เอาว่าวิทนีน่าจะอยู่ที่จุดนั้นจุดนี้ก็ทำการระดมยิงมา แต่จากการคาดการผิด จึงเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า friendly fire ก็คือการยิงฝ่ายเดียวกันเพราะไม่ทราบที่ตั้ง ทาง กองพันที่หลุดเข้าไปของวิทนีนั้นก็ไม่สามารถจะแจ้งข่าวสารได้เพราะระบบสื่อสารถูกตัดขาดทั้งหมด ปรากฏว่า ถูกปืนใหญ่ของฝ่ายเดียวกันบาดเจ็บล้มตายไปจำนวนมากพร้อมกันนั้นฝ่ายเยอรมันก็เข้ากระหน่ำซ้ำ ทำให้เกิดความเสียหายมากมายจากกำลังพล 665 คน เหลือเพียง 194 คนที่ยังมีชีวิตรอดและไม่บาดเจ็บ เขาก็พยายามติดต่อโดยใช้ หนทางสุดท้ายก็คือนกพิราบสื่อสารที่นำติดไปกับกองพันด้วยจำนวนนับ10ตัว ก็ปล่อยนกออกมาทีละตัวทีละตัว เยอรมันล้อมอยู่แล้ว พอเจอนกพิราบบินออกมาจากแนวของวิทนีก็ทำการระดมยิง ตัวที่หนึ่ง ถูกยิงตายทันทีที่ปล่อยขึ้นสู่อากาศ ตัวที่สองออกมาได้สักพักหนึ่งไม่ถึง5นาทีก็ถูกยิงร่วง วิทนีเปลี่ยนทิศทางใหม่ ให้ฝ่ายสื่อสาร นำนกพิราบตัวที่3ไปปล่อยอีกจุดหนึ่งให้ห่างจาก2จุดเดิมเพื่อไม่ให้พลแม่นปืนเยอรมันจับทิศทางได้ นั่นก็คือเชอเอมี่ เอมี่เนี่ย ติดสารที่เขียนโดยวิทนีเอง แจ้งส่วนหลังไปว่ามีผู้บาดเจ็บจำนวนมาก ขอรับการหนุนในการส่งกลับ กระดาษที่ เอมี่ นำติดตัวไปนั้น เขาเรียกว่ากระดาษกระเทียม คือมันไม่ได้ทำมาจากเปลือกกระเทียมจริงๆแต่เป็นใยกระดาษที่สมัยนั้นใช้ในการสื่อสารผ่านนกพิราบเนื่องจากมันบางและเหนียว ดังนั้นจึงลดน้ำหนักเขาก็เอา กระดาษนำสารนี้ใส่เข้าไปในกระเป๋าผูกไว้กับขานกพิราบ เชอเอมี่ปล่อยออกมาจากแนวของฐานอเมริกัน พลแม่นปืนเยอรมันเนี่ยมันพยายามจะ สอดส่องอยู่แล้ว ก็ทำการระดมยิง นัดแรกเชอเอมี่ถูกยิงขาขวาขาดทันทีแต่ก็ยังบินต่อไปได้ กระสุนชุดต่อมา ถูกหน้าอก แล้วก็ทำให้เขาตาบอดหนึ่งข้าง เขาพิการเกือบจะ เสียชีวิต แต่ก็ยังทำหน้าที่ เขาใช้เวลาบิน 25 นาทีระยะทาง 40 กิโลเมตร กลับมาถึงกองบัญชาการส่วนหลังซึ่งก็จะมีหน่วยสื่อสารที่ทำหน้าที่รับข่าวจากนกพิราบสื่อสารโดยเฉพาะ ปรากฏว่าข่าวนั้นถึงกองบัญชาการ ก็ทำให้ทราบที่ตั้งของหน่วยทหารหน่วยนี้ และในที่สุดก็ส่งกำลังเข้าไปช่วยได้ ถ้าท่านเคยดูหนังเรื่อง Lost Battalion ก็พูดถึงเรื่องกองพันกองพันนี้นะครับ ปรากฏว่าจากความวิริยะของเฌอเอมี่ บินทั้งที่บาดเจ็บสาหัสกลับสู่ส่วนหลังได้ เขาสามารถช่วยชีวิตทหารอเมริกันที่เหลือรอดอยู่จำนวน 194 คน ให้รอดชีวิตกลับมาได้ และเยอรมันก็ถูกตีโต้กลับไป เฌอเอมี่ได้รับการพยาบาลขั้นต้นในสนาม เมื่อเขาพอจะเดินทางได้ เขาถูกส่งกลับไปที่สหรัฐอเมริกา แต่ก็ยื้อชีวิตอยู่ได้ไม่นาน ในที่สุดเฌอเอมี่ก็เปลี่ยนภพไป จากการทำหน้าที่ของเขาและช่วยชีวิตผู้คนจำนวนมาก เขาจึงได้เหรียญกล้าหาญชั้นสูงของฝรั่งเศส และปรากฏชื่ออยู่ในสถาบันสมิธโซเนียน ร่วมกับสัตว์สงครามที่สร้างวีรกรรมจำนวนมากมาย มี section อยู่ส่วนหนึ่งเลยนะครับสำหรับสัตว์สงครามไม่เป็นสตาปี้หรือสัตว์ตัวอื่นๆเนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มนี้ ได้รับการชื่นชมเป็นจำนวนมาก เห็นไหมครับ ขณะที่นักการเมืองไทย พยายามที่จะขายชาติบ้านเมือง แต่ตรงกันข้ามสัตว์เดรัจฉาน มากมายหลายชีวิต ช่วยชาติบ้านเมืองของเขาให้รอดพ้นจากภัยพิบัติได้ วีรกรรมของเฌอเอมี่นั้นเป็นอุทาหรณ์สอนใจได้มากมายครับ แล้วแต่ท่านจะนำไปพิจารณาเทียบเคียง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเขามีค่ามากกว่านักการเมืองไทยจำนวนมากมายนับไม่ถ้วน เพราะเขาซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ ตั้งใจปฏิบัติภารกิจอย่างสุดความสามารถจนบรรลุความสำเร็จ เพื่อประเทศชาติเพื่อกำลังชีวิตของทหารทั้งหลายได้ละครับเขาไม่รู้จักประเทศชาติหรอกครับ แต่เฌอเอมี่ได้รับการฝึกมาอย่างนั้น เขาก็ทำหน้าที่ของเขาด้วยความเต็มใจ ถึงจะบาดเจ็บสาหัสขนาดไหน ก็พยายามตะเกียกตะกายกลับสู่ส่วนหลังและทำหน้าที่จนดำรงความมุ่งหมายได้ครบถ้วนตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการ เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจนะครับ ในขณะที่เรามีความรู้สึกรันทดต่อท่าทีต่อขีดความสามารถต่อความรู้ต่อความซื่อสัตย์ของรัฐบาลนี้ เราก็ยังมีสิ่งมีชีวิตเล็กๆให้เราได้ชื่นชมสรรเสริญ เอาเขาเป็นตัวอย่างในเรื่องอิทธิบาทสี่ได้ครับ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา ท่านลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ